จระเข้ตาบอด
เอาละฮะวันนี้เราก็อยู่กับเกม
เหมือนนี่คือตาบอด
Party Animal
No เหี้ยอะไรเนี่ย
ไปไหนคนขาว
กลายเป็นก็
ไปไหนเอาคุณตัดกัน
ขาคู่
เฮ้ยเฮ้ยไอ้ขอโทษ
ต้องบรรจง
เขาเลยระเบิดเขาเลยระเบิด
โอ้
บินไม่ได้เหรอนึกว่าบินได้ซะอีก
โอ้ย
ขึ้นไม่ได้
แล้วทำไมมันไหลขึ้นอย่างนั้น
เออ น่ะเปลี่ยนไม่ทัน
ไม่ทำไมกูขึ้นไม่ได้เนาะ
เหี้ย เหี้ยลงไหลทางที่ตายเลยแบบ เหี้ยไต่ขึ้นไม่ได้เลยมันไหวไหวไหวกี่
ไป
เฮ้ยกินได้ปะ
เหี้ยเร็วเร็วโคตรเลย
อย่ารอดเลยว่ะ
มามันต้องกระโดดข้ามเหรอ
รถไหลรถไหลรถไหล
อืม
เออ
อุ้ยตายแล้ว
ไม่ไม่
ลื่นลื่น
เฮียจระเข้เลือดกล้วย
เลยเลยไปเออ
เรียบร้อย
ตายเรียบร้อย
เรียบร้อย
เจอกับ
ไ
เด็กเรา
เออ
ป
เรียบร้อย
โอ้มันจะกระโดดถีบ
ไม่ได้ระเบิด
อุ้ย
เฮีย ปลาดาชิบ
โอ้ยเลื่อนลื่น
เนี่ย
โอ้ยลื่น
ไอ้ยันลืมช่วยตลก
เนี่ยใส่ยาขอบทางไม่เป็นนี่
นี่นี่
ไอ้เหี้ยกูเจอเจ้าของแล้ว
เคนดังชนะว่ะ
กูนะ เฮีย
กูเจอเจ้าของปลาอะไรเฮ้ยเอากูมาขึ้นเฉย
อุ้ย เหี้ยบอกฟาดหน้าจะกู
เออ
เชี่ย
ไปพี่น้อง
เออ
ระเบิดอย่าลัดกู
โอ้
เยอะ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 
เหี้ยแม่
เฮ้ยโอ้ยเว้ย
เฮ้ยมังกรมังกรเล่นเปิดระเบิด
เฮ้ยมาลูก
ไอ้ท็อปอย่ามาบังกู
ไปได้แล้ว
เชี่ยเชี่ยเชี่ยตายมาแล้ว
อ้าว
อย่าเล่นระเบิด
ไอ้เหี้ยมาโดนลิงเลือดกล้วย
เออเรียบร้อย
ไปแล้ว
โอ้โนโ
ล่วง
เรียบร้อย
น
ลุกคนขาว
เก่งแม่เก่งแม่
ลุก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 เดินเสาขาวดิ เหี้ยเลยแม่งวิ่งไม่ออก
วงแตก
อ้าไอ้เหี้ย
แตก
เออ
อาจารย์คาริโอไอ้เอ้ย
ไอ้
แตก
มาแล้ว
เฮ้ย
เร็วเร็วทุบมัน
เออถูกถูก
เราดาว
แตก
ไอ้เหี้ย
แตก
เหี้ย
โอ้ย
ไอ้เหี้ย
ระเบิดระเบิด
ไอ้นี่เวลาเวลาวิ่งกดกด
จับละ
เบอร์
ปลดเมาส์
คนดำรวมพลัง
เหี้ยจระเข้เล็ก
เหี้ยไม่ได้
โนจระเข้เล็กมาได้มงพี่ผมไม่ยอม
โอ้
เออ
รอบหน้าเราต้องช่วย
ยอยู่หน้ากล้องแล้วเฟรมตกเออพี่โทนี่เออดูดิ
โอ้ย
ไอ้เหี้ยจะว่าจะว่า
เหี้ยบัก
โอ้ยเจโย
จะว่าทัน
ไป
กู
จะ
แล้ว
ไอ้เหี้ย
บอกแล้วแปดตายแล้ว
หนึ่งตัวเฮ้ยเกือบ
เฮ้ยมังกรอ้าโดนมังกรเอา มังกร
โอ้ไม่ลงมาทับกูพี่พี่
เหี้ย
โอ้
ขึ้นมา
เอา
อ้าวหัวแตก
ตาย
โอ้ยเหี้ยโดนหินโดน
หลับหลับแบบหลับ
บ๊ายบายแพนด้า
เออ
ที่ตายเองนะระเบิดอะ
โอ้ย
อ้า
อุ้ย
ดิกเบนดิกเบน
ลงไปน้อง
เออ
ที่กระโดดลงไป
บ๊ายบาย
เกียดติด
โอ้รับกันหมด
ไปกันกัน
เอ้ยอย่ามาหิ้วกู
เลย
เฮ้ยกูเติ้ล
เลยเดี๋ยวเสา โอ้
เออ
โอ้ไม่ย้ำหลังกูไอ้พี่
มันหมา
เหี้ย
มันหมาปีน
นี่แน่
ไอ้หมา
อย่าอย่าคือเนียนอยู่อย่าอย่า
โอ้หนาวปี
มันหมาให้หมา
นี่นี่นี่โอ้ย
เอ้ยอยา
นี่แน่
โยนไม่ได้
โอ้หลับ โอ้
อีจังหวะนี้แหละ
ยอยู่ใน อ่า
เยอะ เกียร์หลับเอง
ระเบิด
บึ้ม
เออ
ระเบิด
เรียบร้อย
เออ
โอ้โหแล้วคุณโดนอีก
ไอ้กิ๊ก โอ้ยยังปีนขึ้นไม่ได้
อืม
โอ้คนญี่ปุ่นกูไปแล้วไอ้เหี้ย
โอ้โห
เป็นปีนไม่เก่ง ตกไปจาก
โอ้ย
จระเข้น้ำเค็มแต่เป็นจระเข้น้ำร้อนไอ้เหี้ยท็อป
โอ้ยปิวล่วงเลย
เยอะมาไกลเลย
มึงไปนะ
อืม
เออ อย่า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 
โอ้ยกู
เปิดเอือ
ตู้
โอ้
เรียบร้อย
ไอ้เหี้ยว่าโคโบลื่น
อะไรจะได้
ไม่ได้
จระเข้
โอ้ย
โอ้ยคุณท็อปลื่นตกไปที ไอ้เหี้ยลื่นตกไปที ไอ้เหี้ยมึงไอ้คุณท็อปมึง
เอ้ยคนข่าวจะได้แล้ว
ไอ้เหี้ย
จุดข่าวจะชนะตอนนี้โอ้ย
คุณท็อปมึงว่ายระวังตกได้ไงวะ
โอ้กูเป็นลมตาย
คุณท็อปมึงลงแข่งกัน
จะปีนได้นะ
โอ้ยมึงอย่ามาต่อยเหี้ยตอนนี้เรา
เราเราต้องอยู่ด้วยกันเลย
ไปตายกันออก ไม่
เฮ้ยเอ้าความชนะ
มึงแค้นกูเกมที่แล้วแหละ
ไปไป
ไอ้พี่
แขนแขน
จับกันก่อน
เหี้ยแต่ระเบิดเนี่ย
ไปแพนด้าแพนด้าเนียนแพนด้าเนียน
เดี๋ยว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 
เฮ้ยไงไงไอ้เหี้ยพวกเราลื่น
เอ้ย อยู่บ้าน
โอ้โห
อีดอกหมา
เหี้ย
คนญี่ปุ่นมึงอย่าเพิ่งมาหาเรื่องกับกูตอนนี้
มาดูกันว่าเขาจะจำป้ายนี้นานได้แค่ไหน
โอ้โห
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยกูล่วง
ระเบิด
นู่
โอ้ไอ้เหี้ยกูโดนตา
แม่งเอ้ยเหี้ยเราวิญญาณไล่มันกำลังสับ
โอ้ระเบิด
โอ้ย
ระเบิด
อัลลอฮฺอักบัรเลย
โอ้ กูจะไปจับไอ้คุณท็อปทำไมเฮ้ยไม่ใช่
โอ้ ยจับไว้เอ้ย
เฮ้ย ไอ้เหี้ยกูไม่น่าปล่อยเลยกูไม่น่าปล่อยเลยเราไปอีกแล้วมาดิ
โอ้ยกูอยู่
ตายแล้ว
จะไม่ยอมเป็นคนแรกหรอกนะ
ไอ้กูท็อปโดนอะไรเงี้ย
ยังไม่ได้ปิวไปแล้วจับโซ่จับโซ่อย่าเพิ่งมาฆ่ากันตอนนี้
พันธมิตรชั่วคราว
จับจับด้วยกันก่อนอย่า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 
เออไอ้สัตว์
แค่จับมาแหละรีจะไม่ได้อยู่
เหี้ย
เอาจำไม่ได้
เรียบร้อยมีคนตาย
เรียบร้อย
ไอ้เหี้ย
ถ้ามันปากด้วยมัน
จับหน่อย
มันก็ไปเยอะอย่างเดียว
กูจับใครอยู่เนี่ยกูจับ
ไอ้เหี้ยอะไรวะสามคนนั้นอะไรวะล่ะ
สรุปมึงจับกันเองเหรอ
เอาจับโซ่เลยเหรอ
กอดกันกลม
ไอ้เหี้ยไอ้เจ้าดี
โอ้ยกูเหนื่อยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยสิ่งที่พิงมันโคตรแม่นเลยดูดิ
โดนหมัด โอ้โ
เย้
โอ้โหอย่างเซียนอ่ะ
น ไม่ไปไม่ไปไม่ไป
เออ
ไอ้ผิง
อยู่อย่างนี้แหละ กูหลับ แล้วกูหลับแล้วเออ
เล่นเป็นทีมที่ก็มาเหนื่อยจังเลยเหนื่อยกันแบบว่าไอ้นี่อีกอะฟีฟอร์หอย
นี่นี่จังหวะนี้
เหี้ยเราแม่งโคตรทีมเวิร์กอะ
เหลือไอ้เหี้ยท็อปลวง
ไอ้เหี้ยคนท็อปไม่เข้าโกไปเลยอะ
เฮ้ยทีเดียวทีเดียวที
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เดียว
เอาไว้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้
เฮ้ย
อ่ะเป็นโกย
อืม
โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ขาติดขาติด
เออผมติด
เออ
ติดติดด้วย
ไอ้เหี้ยเราไปอยู่ข้างบน
นี่
ติดอยู่ข้างบน
ไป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 
โปรโตคอลไม่อยู่ข้างบน
ติดอยู่ข้างบน
เออไม่หลบเลยเหี้ย
โอ้ยยืย
กูชนะกว่าทีฟ้า
ลงไม่
หายแล้ว
อีกเลย
ได้
ชิบหายแล้วโอ้ยโอ้ยสลับสลับกันหมดเลย
เฮ้ยโปรโตคอลมัน
โลโลไม่มีโลไม่มี
เย้ย
กูจับโลไว้
เออผม
โอ้กูหลับไปแล้ว
กันแล้ว
เรากดฟาดเพื่อนเดี๋ยวหรอ
อะไรอะไร
อืม
กูฟาดเพื่อน
อืม
นี่เนี่ย
ลูก
เออมึงลงเออไอ้ไอ้ปล่อยไว้ปล่อยไว้
เออมันมันกลายเป็นฐานแล้วมันกลายเป็นฐานแล้ว
ไล่สู้ต่อไป
อืม
เอามันไปเป็นฐาน
โอ้
ไอ้โว้เขาไม่เป็นทาน
เออ
โอ้โอ้
โอ้
นี่แหละ
ไอ้เชี่ยมันเหนียวระเบิดออกมี
กูล่วงไงท็อปไปล่วงไงตาเด้ย
ตื่นนาทีตื่นนาทีโอ้
เฮ้ยเรา
เจอเทพ เทพน้องเทพน้อง
ทำต่อไปทำต่อไปอะไร
ไอ้มันจะคอยให้กูเล่น
ลงมา
นี่นะไป
ไม่ไม่ไม่ ระเบิดกำระเบิด
ก่อนระเบิดไว้ก่อนระเบิดไว้เอ
เออระเบิด
อ
โอ้ยโอ้ย
no
อืม
เร็วเร็วเร็วผม
นี่แหละ
standby อยู่ ลงไปเลยลงไปพร้อมกันนะ
ไอ้เสือมันมีไม้
เราก็เจ็บไป
เฮ้ยปล่อยปล่อยปล่อย
โอ้ยโอ้ยระเบิดระเบิดมันมันต้องจับแป๊บเดียว
โอ้
ระเบิดแม่งหมดนี่แหละ
เละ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 
เอ้ยเอ้ย
เออ
โอ้ยไอ้เชี่ย
โอ้ยโอ้ย
ไม่อยู่หน้าโกก
ไม่เข้าไปเลย
ตายแล้ว
ู
มาเล่นกับเรา